สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนพบกับผม ไปกับอาร์มนะครับวันนี้เรามีทริปพาแฟนกลับบ้านโดยเดินทางด้วยน้องซ่าของเรานะครับ All New FORZA 350 ปี 2024 นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ เทศบาล นครสมุทรสาครกันนะครับผม เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์เทศบาลนครสมุทรสาครนะครับเรา ออกมาจาก ที่พักของเรา แถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับเมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกาตอนนี้ก็ 12 นาฬิกา 30 นาทีนะครับเที่ยงครึ่งแล้วตอนนี้เรากว่าเราจะออกจาก ถนน เส้นพระราม 2มาก็ใช้เวลานานมากเพราะว่าวันนี้รถติดมากเลยครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันหยุด วันเสาร์วันที่ 1 มิถุนายนนะครับผม ไปครับทุกคนเดินทางกันครับ ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็มีแผนที่จะไปนอนกันที่หัวหินนะครับผม ไปนอนที่เดิมของเราเมื่อครั้งที่แล้วที่เราพา แฟนไปนะครับ ซึ่งที่พักของเราก็ ชื่อว่า Season Place หัวหินนะครับผม จองไว้ในแอป นะครับ500 กว่าบาท วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันเสาร์นะครับวันเสาร์แต่ไม่หยุดเพราะว่ารถเยอะมากเลยครับวันนี้ เป็นวันหยุดที่เหมือนจะไม่หยุดนะครับวันเสาร์ นานๆทีนะครับพวกเราจะได้หยุดตรงกัน อีกอย่างหวานใจเราก็ มีธุระหมอนัดนะครับที่ คลินิกทำฟันที่หัวหินนะครับก็เลย ถือโอกาสนี้เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ลาเพิ่มอีกวันจันทร์นะครับ กลับบ้านครับกลับบ้านที่ ตำบลอ่าวน้อยนะครับจังหวัดประจวบนะครับผม แต่วันนี้ เราจะไปพักกันที่หัวหินนะครับพรุ่งนี้เราทำอะไรเสร็จเราก็จะเดินทางไปที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะครับผม วันนี้ก็อากาศดีนะครับเมื่อเช้านี้ ลงเวรมาก็ ฝนตกนะครับผม ฝนตกตอนช่วง6 โมง 7 โมงเช้านะครับตอนนี้ก็ ท้องฟ้าก็ สวยงามเป็นใจนะครับอุณหภูมิตอนนี้ก็33 องศานะครับ แดดไม่มีเพราะว่าเมฆเยอะเหมือนฝนจะตกนะครับผม ขอให้ อากาศแบบนี้ไปตลอดจนถึงเราถึงที่หมายเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนเราก็ใกล้จะถึง ไปเราก็เข้าเขตนั่นเข้าเขตสมุทรสงครามกันแล้วนะครับผมเพราะว่า เรา อยู่โซนนาเกลือแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็กระพริบนะครับแล้วเราจะแวะ ปั๊มเติมน้ำมัน กันก่อนจะเดินทางกันต่อนะครับผม โอเคครับทุกคน 13:30 น.นะครับผม เราก็ได้ เติมน้ำมัน พักเข้าห้องน้ำทานน้ำกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้น้ำมันก็ลงนะครับวันนี้แก๊สโซฮอล์95เติมที่ปั๊มบางจาก 37.90 บาทนะครับผม เราเติมเต็มถังไป ทั้งหมด410 บาทนะครับเต็มถัง ดีนะครับช่วงนี้น้ำมัน ไม่ค่อยแพงเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมา โอเคครับทุกคน 13:31 น.นะครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสมุทรสงครามครับ ขณะนี้ก็ เวลา บ่ายโมงครึ่งกันแล้วนะครับผมอุณหภูมิก็34องศานะครับจาก ตามเข็มเรือนไม้นะครับผม จากตรงนี้ครับถึง จุดหมายปลายทางเราที่พักของเรานะครับที่หัวหินอีก130 กิโลนะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งจะถึงสมุทรสงครามกันนะครับกว่าจะผ่านจาก เส้นพระราม2มาได้โอ้ใช้เวลาชั่วโมงกว่าเลยนะครับ ถือว่าเป็นการขับรถที่เหนื่อยจริงๆครับผม ดีหน่อยนะครับทุกคนวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับไม่มีแดด เป็นครึ้มๆเมฆก็เยอะ ดูตามพยากรณ์อากาศใน iPhone ก็ แจ้งว่าโอกาสเกิดฝนอยู่ที่ 90% นะครับ แต่ไม่ตกครับถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะครับว่าฝนไม่ตก สำหรับการเดินทางทริปนี้ก็เป็นการพาแฟนกลับบ้านน่าจะครั้งที่ 3ไม่ที่3ก็ที่4นะครับที่เรา เดินทาง กัน ไปบ้านแฟนนะครับที่ประจวบ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางด้วย รถตู้ รถบัสแล้วก็น้องเล็ก ADV 160 ของเราแล้วก็ล่าสุดวันนี้นะครับ เรา ได้ออกเดินทางด้วยเจ้าAll New Forza 350 นะครับผม ซึ่งมิติของการขับขี่ก็ถือว่า ดีครับ รถ Big Scooter CC 350ถือว่า ขับสนุกบิดติดมือแล้วครับผม โอ้ทำถนนใหม่แล้วครับตอนนี้ ทางขับยากมากเลยครับ โอเคครับทุกคนไว้ติดตามระหว่างทางของเรานะครับ ว่าพวกเราจะเจอ สิ่งสวยงามไปเจอวิวทิวทัศน์อะไรระหว่างทาง ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อยาวๆเลยครับ โกโก้ ครับทุกคนก็เริ่มเห็นภูเขา ลางๆแล้วนะครับผม ใกล้แล้วใกล้จะเข้าเพชรบุรีแล้วนะครับ ลุงทำไมสวนมาอย่างนี้เลยครับลุงอันตรายมากเลยนะ โอเคครับทุกคน มุ่งหน้าสู่ถนนหมายเลข4นะครับ ประตู ลงสู่ภาคใต้นะครับผม รถเยอะมากเลย ติดอีก โอเคครับทุกคน 13:58 น.นะครับยินดีต้อนรับสู่เขตจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม อุณหภูมิตอนนี้ก็ 33 องศานะครับผม ไม่มีแดดเลยครับ ฝนตกเรนๆกับกลิ่นอายของธรรมชาติข้างทางวิว ทุ่งหญ้าอะไรเขียวมากเลยครับผม แต่รถเยอะมากเลยครับวันนี้มันหยุดยาวคนเขาเดินทางกันกลับต่างจังหวัดกัน ซะส่วนใหญ่ ออกไปครับทุกคนอีก 91 กิโลนะครับถึงหัวหินนะครับผม เดินทางกันยาวเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ น้องไมค์สำหรับทริปวันแรกของ เดือนนี้ครับผมทริปกลับบ้านอีกแล้วทริปกลับบ้านครั้งที่4ครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ดีค่ะ
เที่ยวกลับบ้านหน้าฝนเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะครับ
แต่วันนี้ฝนน้ำไม่ตก
ครับถือว่า เป็นความโชคดีของเรานะครับผมที่ในการออกทริปครั้งนี้ที่ฝนไม่ตก
ใช่ รอดูเถอะเนี่ยก็ตก ตกคุณก็ขี่อยู่น่ะ
<laughs> มันตกไม่แรงไงมันก็พอได้อยู่ ถ้าตกแรงพี่ไม่ขี่หรอกอันตราย ไปใกล้ละอีก50โลถึงบ่ายสามกว่า
มีฮูดด้วย
ไบกี้ ไปครับทุกคนกลับระยะทางอีก50โลนะครับถึงที่พักของเรานะครับผม โอ้ ใกล้ละใกล้ละทริปเดินทางวันหยุดยาวนะครับหยุด3วันวันแม่แห่งชาติ ไปครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทุกการอะไร ทุกการเดินทางของเรา จะมีคอนเทนต์ตลอดนะครับผม วันนี้
เช่นลืมกุญแจบ้าน
ไม่ทันได้ทำอะไรแล้วครับลืมนู่นลืมนี่เดี๋ยวโอ้โอ้นี่
พี่แปลกพี่เป็นคนบอกหนูเองว่าถ้าไม่มีกุญแจจะไขใต้เบาะไม่ได้ แล้วพี่ไขใต้เบาะได้ไงถ้าพี่ไม่เอากุญแจ
พี่เปิดใต้เบาะทิ้งไว้ไง
แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ บอกแจกของ สุดท้ายลืมถ้าหลังบ้านล็อกนะดีนะพี่เป็นคนปิดหลังบ้านถ้าหนูปิดหนูจะล็อกนะ
ถ้าเรากลับบ้านก็ไม่ต้องได้ไปไหนอ่ะ วันนั้นอ่ะก็
โมโหหนูอีกโมโหหนูอีก ตอนนั้นก็โมโห
ไปไม่เป็นไรถือว่า เป
โอ้พูดดี
็นคอนเทนต์เป็น ทุกการเดินทางมันต้องมีอุปสรรคเสมอนะจ๊ะ น้องรัก
ตลอดตลอด ในกล้องพูดดีตลอดพอลืมจริงๆนะ
<laughs>
โมโหไว้ก่อน
มีอะไรอยากจะฝาก FC สำหรับทริปหน้าฝนไหมครับ
มีค่ะ
ค่ะ
นอนอยู่บ้าน
ขออย่ามานะ อย่ามาเลยนะครับ รู้ว่า จะออกเดินทางกลับต่างจังหวัดก็ยังนอนนะครับผมแทนที่
อะไรพี่บอกว่าพี่
จะอาบน้องอาบน้ำ
ฝนตกตามคาดนอนนอนนอน
<laughs> คนก็ตื่นมาดูสภาพอากาศน้อย
ตื่นมาแล้วตื่นตลอดอ่ะ
ไป
น่าจะใส่ได้
ไอตื่นมาไม่ใช่อะไรหรอกไอ ตื่นมาเพราะว่าพัสดุโทรหาไง
ครบมันครบอะ
ใส่ถูกด้านไหมเนี่ย
มันแล้วแต่กินเหล้าไปเลยนะ ไปตามมาอยู่ได้แล้ว
ออปชั่นเยอะจัด ตอนเย็นมีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ ที่ไม่ไปที่เดิมนะกับรอบที่แล้ว
เออไม่ไปที่เดิม
อ๋อ ไปมาแล้วไง
ไง
ฮะ
แพไม้
แต่ฮะแต่นะ
แพไม้
แพไม้
ซีฟู้ด
ไป เดินทางกันต่อครับผมสู่จุดหมายปลายทาง หัวหิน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  เป็นแหล่งมีหอย วัดนิคมชิวาราม นี่ครับทุกคน 15:14 น.นะครับผม ตอนนี้ อีก 27 กิโลนะครับผมถึงที่พักของเราที่หัวหินแล้วครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ ไม่มีแดดนะครับ ฝนตกปล่อยๆเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับทุกคน 15:21 น.นะครับตอน นี้เราก็อยู่เขตอำเภอเมืองชะอำกันแล้วนะครับผมไปครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ชะอำนะครับผมอีก20 กิโลก็ถึงหัวหินนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน วิวข้างทางเขียวมากเลยครับ ร่มรื่นชุ่มชื้นมากเลยครับผม โอ้โหภูเขาอย่างสวยครับ ภูเขาก็เขียวต้นไม้ก็เขียว ใบหญ้ากอหญ้าก็เขียวไปหมดเลยครับผมเห็นแล้วใจฟูจริงๆเลยครับ ศาลปกครองเพชรบุรี ใกล้ถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ได้พักผ่อนอาบน้ำพักผ่อนสักที เมื่อยมากเลยครับปวดหลังมากเลยตอนนี้ โอเคครับทุกคน 15:37 น.นะครับผม ถึงที่พักกันแล้วนะครับผมโรงแรมซีซั่นพาเรดหัวหินนะครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวพวกเราไปเช็คอินกันนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพวกเราไป เช็คอินกันนะครับ ห้องครับ เสียงอะไรวะ
อืม
เสียงอะไร
ไม่รู้มาตามตัว
สองไงอันนี้ชั้นหนึ่ง
ต้องเดินหรอ ต้องเดินมาเลย
แค่นี้เหนื่อยละ
อืม เอามา อีก
เป็นแอร์ใหม่อยู่รอบนี้
อืม ดีค่ะ เอ้ยเลย มาดูน้ำดิ
นะครับ
ดูน้ำ
ห้องน้ำเรือนไทยนะครับผม
เอ้าไม่มีน้ำอ่ะ
มันอยู่คนละฝั่งกัน เตียงเป็นเตียงคู่นะครับไม่ใช่เตียงเดียวทีวีก็ รุ่นเก่ากึกตู้เย็นก็ AJ เก่ากึก นี่ก็มีที่นั่งเล่นนะครับผมเตียงนอนเตียง คู่มีรูปภาพ ข้างหลังก็เป็น
ป่า
วิว เป็นวิวป่า เสียงอะไรก็ไม่รู้เสียงจักรจั่นวะ สวัสดีตอนค่ำทุกคนตอนนี้ก็เวลา 20:28 น.นะครับตอนนี้ เราก็ นอนเพิ่งตื่นกันนะครับผม ชาร์จแบต ชาร์จคนอะไรเรียบร้อยแล้วครับก็เริ่มหิวครับผมตอนนี้พวกเราจะพากันไปกิน หมูกระทะ หมูกระทะอยู่แถวไหนนะตัวเอง
ชะอำค่ะ
ชะอำค่ะ
ทำไม พี่ใช้ไม่ติด
เนี่ยครับกว่าจะออกบ้านแต่ละทีได้ก็ต้อง พิถีพิถันพิธีรีตอง ห้องเราก็โหแบบ ได้ feel บรรยากาศแบบ เหมือนนอนอยู่ อะไรนะ มันนอนเหมือนนอนโบกี้ที่รถไฟนะครับเดินนอนตอนคืนก็เสียงรถไฟผ่านกรึบกรึบกรึบโอ้โหได้บรรยากาศไปอีกแบบนะผม
ประชด
เราก็จะพากันไปกิน หมูกระทะนะครับ คุณนาก็อยากกินหมูกระทะ
คุณก็อยากกินเพราะคุณหิว
ไปครับทุกคน ไปกินหมูกระทะกันครับ 20:34 นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจาก ที่พักของเรานะครับผม เราจะไปกินหมูกระทะกันที่แถวชะอำนะครับ ร้านดีร้านเด็ด หวานใจแนะนำมานะครับ ขณะนี้ก็ฝน ตกนะครับฝนเริ่ม ลินๆปล่อยๆนะครับผม ตั้งนานเขาไม่ตก นอนตั้งนานไม่ตกมาตกตอน เราจะออกไปกินข้าวโอ้โห ไปครับทุกคน ขับรถ ชมบรรยากาศยามค่ำคืน หัวหินชะอำกันนะครับผม ตั้งแต่กรุงเทพมาที่ถึงหัวหินนี้เราก็ขี่มาได้203 กิโลเมตรนะครับผม ที่เราตั้งทริป A ไว้ของเรานะครับ อัตราเฉลี่ยกินน้ำมันก็ 32.5 กิโลลิตรนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็31 องศานะครับผมฝนก็รินปรอยๆ โอเคครับทุกคนก็ใกล้ถึงร้านหมูกระทะแล้วนะครับ บ้านหาดห้วยทรายใต้ โอเคครับทุกคนถึงแล้วครับ154บุฟเฟ่หมูกระทะนะครับผม
ละเอียด
ไปครับทุกคนทานข้าวเย็นกันครับ เดี๋ยวทุกคน 4 ทุ่มแล้วครับกินอะไรเสร็จเรียบร้อย หมูกระทะ นะครับ เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับผม
10ค่ะ
10 เต็ม
เต็มร้อย
เรียบร้อย โอเคครับทุกคนทานอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะ กลับที่พัก จะไปไหนต่อไหมครับ ง่วงนอนยัง ถ้าไม่ง่วงจะได้พาขี่รถย่อยก่อน
ขี่รถย่อยมีเหรอ
โอเคครับทุกคน ไปไหนดี ตั้งมากันเนาะ โอเคครับทุกคน รอคุณนายเสริมสวยครับก่อนจะกลับ จะออกก็ต้องเป๊ะ จะกลับก็ต้องเป๊ะนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับหมูกระทะ โอเคครับทุกคนสำหรับ ร้านหมูกระทะ154บุฟเฟ่หมูกระทะนะครับ ก็สมตามราคานะครับผม154 บาทอย่าไปหวังอะไรมากมายนะครับผมตามราคา มีไม่มากแต่ก็พอกินนะครับผมพอได้อิ่มพอได้กิน อิ่มแล้วนอนได้ครับผม แต่ตอนนี้จุกครับกินเยอะ
จุก ท้อง ไปจ้ะ
ไปโจ ไปจ้ะปุยโจ ครับ F ชุดใหม่ครับ F ชุดใหม่สั่งจาก TikTok
มั่ว สักปีเหอะ
เดินทางครับสู่
ราชอาณาจักร
ราชอาณาจักรหัวหิน ปุยจ้า กลับกันจ้า ทุกคนตอนนี้ก็เวลา 22:27 น.นะครับผม อากาศดีครับ อากาศเย็นสบาย 30 องศา โอเคครับทุกคน เดี๋ยวพวกเราจะ แวะไปชะโงกทริป หาดหัวหินกันสักเล็กน้อยนะครับผม ก่อนที่เราจะกลับที่พักกัน กินอิ่มยังไม่อยากเข้าที่พักครับ จุก เดี๋ยวเราจะไปหาขี่รถย่อยก่อนนะครับผม ก่อนเราจะเข้าที่พักกัน ไปกันเลยครับผม โอ้ อุโมงค์ลับแลนะครับผม สวยครับอุโมงค์ บรรยากาศยามค่ำคืนอำเภอหัวหินก็ สวยไปอีกแบบนะครับผม แต่ว่า พักใจพักกายไปในตัวนะครับหนีรถติดหนี ฝุ่นหนีร้อนนะครับผม จากกทม.มา พักผ่อนที่ต่างจังหวัดนะครับผม รอบล่าสุดที่พวกเรามาก็พวกเราก็มาเดินเล่นที่ตลาดนัดโต้รุ่งนะครับผม แล้วก็สะพานปลา แต่มารอบนี้เรา ไม่ได้ไปแวะนะครับ เพราะว่า เราจะลองเปลี่ยน โลเคทใหม่ๆกันนะครับ หัวหินเป็นแหล่งมีหอย ระหัวหินและเป็นแหล่งมีหอย ครับบรรยากาศหัวหินนะครับบางไกลกังวลนะครับผม แสงไฟก็ สวยงามอร่ามตามากครับผม ไปครับทุกคนเลี้ยวซ้ายเข้ามา ในหาดหัวหินกันแล้วนะครับ แสงไฟสวยงามอร่ามตาครับผม มีหลายสีชอบสีไหนคะ โอ้ แสบตามาก
ไม่รู้เหมือนกันนะ
พามาอย่างนี้บาทเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าให้ตั้งมาหา
เนี่ยเขาบอกว่าไปไหนอ่ะ
ของกู บอกแล้ว ไม่มีอะไร
ชมบรรยากาศหาดหัวหินยามค่ำคืนนะครับ โอเคครับทุกคน 22:45 น.นะครับผมตอนนี้พวกเราก็มาถึงกันที่ชายหาดหัวหินนะครับผมพวกเราก็ ทานข้าวเย็นอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็มาเดินย่อยขี่รถเล่นกันที่ริมชายหาดหัวหินกันนะครับผม เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ หัวหินยามค่ำคืนนะครับผมก็ ดีไปอีกแบบเนาะ ได้ feel คล้ายๆแบบ
เงียบ
บางแสนแต่แบบเงียบไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีใครมาเลยครับ
ใช่ค่ะไม่มีคนมา
บรรยากาศยามค่ำคืนยาม4 ทุ่มเย็นนะครับผม นะครับข้างหลังก็เป็นเต็นท์ เป็นเต็นท์ผ้าใบครับก็ยังมีของ ซื้อของขายมีน้ำอยู่นะครับผม บรรยากาศ มีเด็กน้อยมาเล่นน้ำด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับ น้องไม้
บรรยากาศดีค่ะมาเที่ยวกันได้นะคะ
อ่า น้องไม้น่ารักที่สุดเลย ดูครับชุดใหม่ครับ
โอเค
<laughs>
ไม่รู้ มาวิ่งที่นี่เหรอ
ไม่วิ่ง
ทำไมไม่วิ่ง
นะครับเราก็เดินเล่นนะครับเดินเล่น ริมชายหาดยามค่ำคืนนะครับผม
เฮ้ย ลองตัวน้อยค่ะไหน น้อยจัง
คลื่นกระทบฝั่งเป็นเสียงที่ได้ยินแล้วใจฟูมากนะครับผม
ทำไมเราไม่เอาเสื่อมา
ไม่มีไงไม่มีเสื่อ
รอบหน้า
รอบหน้า รอบ นะครับทุกคนเราก็ เดินย่อยอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็กำลังจะ ขณะนี้ก็เวลาจะ5 ทุ่มแล้วนะครับ
เอ้ยถ่ายรูปให้หน่อย
พวกเราก็จะเดินทางกลับไปที่พักนะครับผม กลับไปพักผ่อนอาบน้ำพักผ่อน จบแล้วครับสำหรับทริปวันนี้ เจอกัน พรุ่งนี้นะครับ
บ๊ายบาย